รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เต็ม
อะไรวะ
อะไร อะไร มองหน้าบ่นมีปัญหาเหรอ สงกรานต์เว้ย
เฮ้ยพี่มันยังกล้ายิ้มอีกเหรอพี่
เฮ้ยไอ้จอร์ด มันไม่ได้ยิ้ม ฟันมันเหยิน มีปัญหาป่ะ
มีป่ะมีป่ะ
ไม่มีไป ไป
มีอะไรกันอ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ครับ กำลังเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ครับเสี่ย
เล่นด้วย
มา เต็มที่
ขอบใจมากนะ เฮ้ยเดี๋ยว เจ๋งจอร์ด ทำไมเอารถคันนี้มาใช้อ่ะทำไมไม่เอาคันใหม่มาใช้เล่า
ยางแบนครับ
ยางแบนก็ไปปะสิ
ไปปะนี่ไงเสี่ยมันนาน
มันนานยังไงปะยาง
ก็ผมไปที่ร้านปะยางมาเขียนเลยปะยาง24 ชั่วโมงเสี่ยคิดดูครับปะยาง24 ชั่วโมง แล้วเสี่ยแบนทั้ง4 ล้อไม่ลอกเป็นเดือนเหรอเสี่ย
รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 26 27 และครั้งล่าสุดครั้งที่ 29 สาขาละครส่งเสริมเยาวชนดีเด่น
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเติมไม่เต็มสักที เจอใคร ที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคน ดี หลวงตามหาชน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 
รอด้วยเนน โอ้โหรีบไปไหนเนี่ยแหมเติมซะเต็มเลยนะ
พี่ยอดนะคมไปเล่นสงกรานต์กันเถอะ
ไปจัดไป
แหมนานๆทีได้ไปเล่นใช่ไหมล่ะสงกรานต์ครั้งหนึ่งไม่ออกไปเล่นก็เชยแล้วจริงไหมอ้าว
พวกเรา จะไปเล่นสงกรานต์กันหรือ
ครับ
ใช่ครับหลวงตา
พร้อมครับ
หลวงตาไปเล่นกับพวกเราไหมครับ อ่ะปืนฉีดน้ำกระบอกนี้เดนให้หลวงตาไปเลยครับ
โอ้ยคุณเนน มันควรไหมเนี่ยฮะ จะไปให้ปืนหลวงตาได้ยังไง
ไม่ใช่
อันนี้มันเล็กไปหลวงตาต้องกระบอกนี้
นี่เนี่ยก็บอก แต่แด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 
สาวบ้า โอ้ย
เอ็งน่ะบ้าหรือไงยอดจู่ๆอย่าให้ปืนหลวงตาไปเล่นสงกรานต์หลวงตาเป็นพระไปเล่นสงกรานต์มันก็ผิดศีลดิวะอย่างหลวงตาน่ะปืนไม่ได้หรอกต้องไอ้นี่
แต่
โอ้โหสองทีเลย
บาปหนักเลยอาคมเราเล่นครับหลวงตา
เอาละเอาละยอดอาคมจะไปเล่นสงกรานต์ก็ไปแต่ว่าเณรไปเล่นไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะครับหลวงตา
ลูกเณรก็เราเป็นผู้ทรงศีลรักษาศีล10ต้องสงบกายวาจาใจต้องสำรวมลูกจะไปเล่นตลกโปกฮาเหมือนคฤหัสถ์เขาได้ยังไง
เข้าใจแล้วครับหลวงตา
เณรไม่ต้องเสียใจนะ ส่งอาวุธมาให้ฉันเดี๋ยวฉันจะเล่นเผื่อเณรเอง
งั้นไป ไอ้ยอดยังไม่ถึงหน้าวัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเปียกก่อนมันจะไม่รอ
ชัดเจน ยูฮู ว้าย
โอ้ยแหลมเลย
น้องสาว ตรงนี้เดินปะแป้งนิดหนึ่งนะคะ สงกรานต์นะคะ น่ารักจริงเลยคนหลังด้วยนะคะไปไหนคะเนี่ย
ไปวัดค่ะ
แหมคางสวยมากเลยนะคะ โชคดีนะ นี่ป่ายาวเลย โอ้ยเสียงรถมาอีกแล้ว
คนไหนดิคนไหน
จะป่าให้ทั่วตัว
โอ้ย ใจคอจะไม่สาดน้ำปะแป้งหนูมั่งเหรอคะ
ใช่ค่ะวันนี้ทั้งวันเนี่ยน้ำสักหยดยังไม่โดนอยู่เลยนะคะ ไม่คิดจะสาดเลยเหรอ
อีก1 นาที
พี่จะสาดน้ำเหรอคะ
อีก1 นาทีกระเทยตายตรงนี้ โอ้โหฟาดหัวฟาดงาโอ้โห อีอ้วน เดี๋ยวกูจะกระชากขี้ไข่ที่คอ
ใจเย็นพี่เจ๋ง อย่าพี่ เอาเลย เอาเลยพี่
แจมเลย ป่าให้ทั่ว เอ้ยทำไมหน้าน้องขาวจังเลยคะ
หมวกพี่หมวกพี่
เอ้า
นายเจ๋งนายจอร์ด
ใครวะ ใครพูดอะไรโชคดีนะคะโชคดีนะแหมน้องสาว อ้าว สวัสดีคุณตำรวจ สงกรานต์ครับผม สนุกสนานด้วยกันเล่นสงกรานต์กับพวกเราเฮ้ยจริงไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือผมมีเรื่องจะมาเตือนทุกคนนะเรื่องความปลอดภัยในการเล่นน้ำสงกรานต์
นี่หมวดอย่าบอกนะ ว่านอกจากเมาไม่ขับมาเนี่ยหมวดจะมาห้ามเมาไม่ให้เล่นน้ำเลยนะ
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
นี่จอร์ดไม่ยอมนะเฟ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นจอร์ด ที่ผมจะเตือนเนี่ยผมจะเตือนเรื่องอุบัติเหตุ การที่คุณสาดน้ำไปมาใส่รถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันอันตราย และไหนจะเต้นกลางถนนอีก มันเกิดอุบัติเหตุได้รู้ไหม
หมวด อย่างนี้ดีกว่าหมวดครับ หมวดมาคุยผมตัวตัว
เออเดี๋ยว
หมวดคุยกับผมแบบลูกผู้ชาย
ก่อน
หมวดฟังผม
เออ
ผมอยากจะบอกสงกรานต์มันต้องสนุก
ใจเย็น
มันต้องปลดปล่อย
พี่เจ๋ง นี่จอร์ดเองไม่ใช่หมวด
ถึงว่า กูนึกว่าคางคกที่ไหนมาคุยกับกู ลงไป หมวด
ครับ
สวัสดีครับ โอ้หมวดจะเครียดดิ หมวดปล่อยวางสิครับสงกรานต์มันต้องสนุก ไง หมวดเครียดเลยฮะสนุกสนานดีกว่าสงกรานต์เฮ้ย สนุกไหมพวกเรา อะ วู้ฮู้